โอเคผมสวัสดีผู้ชมครับอยู่เกม Medal of Honor Pacific Assault ใน part ที่14นะครับผม ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ เฮ้ยรอบนี้โหลดไงแม่งกำลังจะฮักมา ข้างหน้านี่มีนะฮะ ต่อจาก part ที่แล้วแบบสดๆเลย มี มันซุ่มนะฮะมันซุ่มอยู่เราต้องระวังไว้ มาดิ ซุ่มเหรอฮะเหมือนสอบแมวเศร้าอ่ะล่วง ขบวน โอเค ด่านนี้เราเคยมาไหมเหรอวะ เสียงเสไงข้างในไงที่ว่ามีปืนกล
Be careful, buddy.
โอเคโดนไม่ตายโดนตาย ลงลง เจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บ โซนันตะ นั่นไงนั่นไงปืนกลขบวน ระเบิดอีกแล้วแม่ง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไง มันจะมาเซอะไรไม่ต้องมาไฟเลยล่วงขวามือระวัง โอเคสั่งการเพื่อไปข้างหน้าเลย ปาระเบิดก็แม่งขยันปาระเบิดที่หาย ไอ้เนี่ยมันขยันปาระเบิดจังวะฮะ ไม่ตายด้วยนะแม่งปาอีกอะขยันปาอีกอะ มาดิมาดิ ไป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 เลยไปเลยสโก้ชิบหายระเบิดข้างหลังกู ระวังระวัง ระวังระวัง นั่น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 นี่ไงไม่ตายผมสองคนสองตัวถังน้ำมัน ไม่ระเบิดนะระเบิดที่จบไปนะ นี่ไง นี่ไง ไม่ตายสักทีวะไม่ตายสักทีวะไปไปไปกูสั่งการมึงไปอ่ะ สวย โอเคยังไม่ตายหนึ่งคนยังไม่ตายเหรอ ระวังนะ เจ้าเอ๋เจ้าเอ๋ เจ้าเอ๋ เจอนู่นนู่น หมันไส้ หมันเขี้ยวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนกลอะไรวะ ระวังด้วยระวังด้วยไปไปไป ไปนะ
Let's get 'em!
หมอบไว้หมอบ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  นี่ไง มาดิมาดิ มาดิมาดิล้ม เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นนี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแม่งโอ้โหแม่งลุยชิคแม่งสายลุยว่ะเฮ้ย
Come on, let's go!
หนูวะเหรอ
Let's take it to 'em!
แม่งหายไปไหนวะฮะ อยู่นี่หรอมันอยู่นี่หรอมันอยู่นี่หรอ อุ้ยหลบหลบหลบ มาดิมาดิ มาดิมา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  มันยังไงฮะ ไรเฟิลเอาไว้เอาไว้สู้ไหมสู้ไหมฮะ ฮะฮะ นี่ไงกระเด็น ขอกระสุนนะโอเค จะได้ใช้ตอนที่ฝ่านี่เนี่ย ไปเพื่อนไปข้างหน้า
Advance!
ไปไปไป go go go
Advance! Move it, y'all! Get that jump! Tommy's on the move, y'all!
นู่นนู่น สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่ตาย สายมือสายมือ โดนฟัด มาดิมาดิกระเด็นเว้ย โอเค โอเคข้างหน้า
Watch the flanks, y'all!
ระวังระวังเว้ยระวังเว้ย มาไม่ตายหรอกมันไม่ตาย ชิบหายไปไหนวะมึงไปไหนมึงไปไหนฮะมึงไปไหนเอาแม่งหาย
Let's go!
ไปเลย let's go let's go กูตีกูมึงอ่ะกูตีมึงไอ้หมอ เฮ้ยกระสุนกระสุน กระสุน โสเคโสเคมาแล้วโสเคมาแล้ว ระวังนะ อุ้ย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 หิวหิวหิว หมอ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  หมอหิวหน่อยหิวหน่อย
Doesn't look too bad. I'm down to 3, Tommy.
ขอบคุณครับหมอ ขอบคุณครับกู save ทันใดทันทีที่ได้ยา แปะแมะ
That should do it.
ไป ไหนวะไหนวะ
Get 'em, boys!
มันเหมือนมีข้างหลังว่ะเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
Cover fire!
ไม่ตายเหรอ
Covering fire!
มีคนไม่ตายเหรอ
Move up, boys!
นั่นเปล่าวะเนี่ย อันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใจยังเพื่อนเดี๋ยวใจตามล่าเอง ไหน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  อยู่ไหนวะฮะมาดิ มาดิ น่าจะตายแล้วฮะตายละตายละตายละ โอเคตัดอุปสรรคไปผม save ก่อนเมื่อกี้เราไม่เห็นไง มามามานี่ไงเออ หลบสู้หมอมันสู้หมอเอ้ยมี save ว่ะ โอ้เชี่ย ไปวิ่ง หลบ
They're moving in!
สั่งการเพื่อน
Here they come! They're on the move!
ต้องใช้ไรเฟิลนะฮะแต่ผมใช้ปืนกลมือไม่ห่วง
Go, go, go!
เพื่อความมันฮะ ความมันในการกราดยิงไง ไม่โดนสักที อุ้ยเชี่ย เชี่ยไม่เอาเว้ยมึงระเบิดจ้องโต้งนี้ดิ
That's the last of them! Save your ammo!
เอ้ย
We got
มาดิมาดิมาดิ ระวังเว้ยมันปาระเบิดมางั้น
Come on, let's go!
ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย
Get 'em! Suppressive fire!
เอ้ยไปเลย go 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 แม่งไปคนเดียวฮะ ไปเลยสั่งการไปแล้ว เพื่อนล้มเพื่อนล้ม โอเค
Okay, let's have a look.
มาดิมาดิ กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนนี่ ไอ้ ตายไปซะ โอเค นี่ไงนายพลเหรอ ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยฮึ ไอ้นี่มึงโหเฮ้ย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 
They're coming!
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะนี่ไง
Easy now.
นี่ easy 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 มันจะบันไซมึงหมอไอ้หมออุ้ยหมอโดนตบ ไม่ตายวะเออ
Hold your fire!
โอเคโอเค โอ้ยกระสุนเสียดหัวกู save ก่อน <laughs> กระสุนเสียดหัวเลย
There's one!
ปืนกลอะปืนกลมันไม่มีแล้วโอ้ยโอ้ยกูโดนไงวะ นู่นนู่นนู่นชิบหายแล้วชิบหาย
I'm going!
โอเค
Easy, Frank!
เพื่อนเพื่อนระวัง เดี๋ยวเข้าไปใกล้ลงวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอเค
Be careful, pal!
โหโหโห
I'm moving up!
มาดิมาดิ มาดิ มาดิโดนนะผมโดนไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย มึงไปเป็นโล่หน่อย ไม่โดนไม่โดน เออเอ้าชิบหายร่วงหมดเลย
Can you hear me? Nice shot!
โอเคร่วง สวยมีคนมาต่อมีคนมาต่อ มีคนมาต่อไหม เยี่ยมโดนอะไรวะ
Advance! Advance! Careful, sir!
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิ มาดิมึงวิถีปืนพกอ่ะ เอ้ยเอ้ย
Take cover, Marine!
อุ้ยเชี่ยกระเด็นเลย ไปต่อเลยไปต่อเลยไม่ต้องสนใจ งั้นมันบังคับปืนกลแล้ว ปืนรู้ชิบหายระเบิด ระเบิด เยอะจังวะฮะ ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะฮะโซงันตะ เออ ชิบหายระเบิด เฮ้ยมันขยันปาระเบิดจังวะ หมอหมอ หมอ
Get him!
ไม่ต้องหันมาโอ๊ยโอ๊ย หมอครับหมอครับ
Corman!
หมอเอ้ยขอยาหน่อย
Move up!
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
Release him!
หมอหมอหมอ
Hang in there, buddy. Come on, Tom. Two more and I'm out.
เรามีแค่นี้ดูโอ้โห มามามาไม่ห่วงเดี๋ยวกูเปิดเอง มา
Should do it.
มันจะเยอะสักเพียงไหนฮะ ฮะมาดิมาดิ ไหนวะไหนวะไหนเฮ้ยมันมีปืนโคกเหรอวะ
Just a scratch. Don't sweat it.
ไม่ตายไม่ตายไม่ ตาย
Let me see. Let me see.
ไม่ไง เก็บเพียงนี้เก็บเพียงนี้ ไม่ไงเต็มหัวครับผม ไม่ต้องไม่ต้อง
Be careful.
สวย
Let me see. Let me see.
คอมมิ่งคอมมิ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปเลยเพื่อนไปเลยเป็นโล่หน่อยเป็นโล่ ไอ้เชี่ยนี่มาจากไหนวะเนี่ยแม่งฟันสับสับเว้ย เออ เออ เออ
Keep moving!
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
Give me a sec!
ไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนไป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  มึงกวนเต็มนี่เลยใช่ไหม
Sir, get a grenade on that guy!
กูโดนอะไรวะ ปืนกลปืนกล ปืนกลเอ้า
Move up!
โอเค
Let's go, boys!
นี่ไงยาโอ้โหแม่ง
Let's go!
ทีนี้รอบนี้มียาว่ะ
Go, go, go!
ไปไปไป ไปเลยไปเลย
Let's go!
let's go let's go ข้างไงไง
Yeah!
เยี่ยบอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรอ จะพูดอะไรมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรฮะมึงพูดอะไรมึงปืนกลอย่างนั้นใช่ไหมปืนกลใช่ไหมกูก็กลเหมือนกัน
Let's go, boys!
ระเบิดระเบิดระเบิด เออ กี่เพื่อนกี่เพื่อน
Frank, look out!
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนไก่ยกตี้เลยครับ เดี๋ยวผมคนเดียว ซีมันไก่ก็ หมอ ระเบิดระเบิดระเบิด
I see him up there!
โอเค ล่วงล่วงล่วง หมอลุกยังหมอลุกยัง มันไกลยังวะ ดูไม่ออกครับยังไม่ไกล
Watch the upside!
หลบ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  ชิบหายระเบิด ไม่ไหวไม่ไหว หมอหมอหมอ
Corman up!
หมอเอ้ยหมอเอ้ยกูเรียกหมอรัวๆเลยครับหมอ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 กูวิ่งหมอวิ่ง เวรละเวรละ หมอล้มครับหมอล้ม
Enemies above us!
หมอลุกหมอลุกยัง
Taking fire!
หมอหมอหมอ หมอเอ้ย
Jimmy!
หมอมานี่หมอหมอมานี่ หมอเร็วๆ หมอล้มอีกแล้ว เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไม่ไง ไอ้นี่ก็จะยิงกูจัง
They're up there, Will!
หมอมานี่หมอมานี่ มานี่หมอ
Give me a second!
เออหมออย่าพึ่ง สวย
You're gonna make it!
มามามา กูสิงร่างหมอแล้วเนี่ย
I got one more in my bag, so be careful, pal.
กูเชื่อแล้วเนี่ย พร้อมยังท่านผู้ ชมฮะ
Here you go. Hang in there, buddy.
มาดิไอ้นี่แม่งหนักกว่าฮะมันยังไงวะอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้ยก็กูก็ยังแบบก็เฉย ไม่ save ไม่ทรงไม่ save แม่งอะเลือดเหลือกี่อันก็ช่างแม่งอะ
Frank, toss a pineapple on that guy!
ไป อย่างนี้ยังไม่ตายเหรอ อะไรมึงทำอะไรทำอะไรเหรอ
Roll, y'all! Stay with me, Marine.
ไปละลุยละ ไปเว้ยพวก อุ้ย อะไรเนี่ย
Okay, you're all set. On the way!
เอ้ยเอ้ยมันปาระเบิดดีระเบิดเด้งกลับเฮ้ย เอ้ยเอ้ย กระเด็นนะฮะกระเด็นระเบิดไง นู่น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  โคตรไกลแล้วจู๋กว่าจู๋สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอมาดิมาดิเฮ้ยโดนหัว
I'm moving up!
อย่าดูหูปืนกลมือนะฮะ แม่งอย่าดูหูนะฮะ
Get down!
ไปไปไป ไปไปไป เออกระเด็นอุ้ยเชื่ออะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ ใครยิงวะ ระวังนะระวังนะ
Come on, y'all! Tommy, fuck that guy!
เออ โอเคไหลลงแล้วไหลลงแล้ว ไปไปไป มันกันหน่อยมันกันหน่อยญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเลย จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด เพื่อน กูไม่ง่ายยิงเลยขอพูด ล่วงสองเลย
Hang in there, buddy.
เอ้ย เชี่ยปืนกลปืนกล
Hang in there, buddy.
เอาดิเอาดิเอาดิบังคับปืนกลมีไหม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 บังคับปืนกลมีไหมกูจ่อนะ ฮะอย่าบอกว่าอย่าไง ไม่เอา
Yo! Get a grenade on this guy, Tom!
หมดยังหมดยังหืม
I'm out! Cover me!
โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดอุ้ยหลบแม่ง เพื่อน ระเบิดเอ้ย โอเคล่วงเฮ้ยทำไมรอบนี้ปืนกลมันแม่นจังวะ ทำไมรอบนี้ปืนกลกูมันแม่นจังวะฮะ ฮะฮะ ยิงมันดีกว่ารอบนี้วะ ใครมาฮือฮือเด้อดีฮืออะไรตายไปซะ เฮ้ยเพื่อนมีใครตามมาเลยวะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Nail that sucker! I need help!
เฮ้ยหมอเอ้ยหมอเอ้ยขอยาสุดท้ายหน่อย
Be careful, boss!
หมอหมอหมอ
With me, Marine. No more left, buddy, so don't get hit.
ยาสุดท้าย หมอเหลืออันสุดยาอันสุดท้ายใช่ไหม หมอ
Be careful, Private!
โอเคถ้าเราแพ้เราก็เริ่มแต่ <sighs> หมอเอ้ยขอบคุณครับ ไหนวะไหนวะ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้หมอยังฮิวกูไม่เสร็จเหรอ
Jabs! Let me see. Let me see.
Let me see Let me see อ๋อถึงว่าไม่
This is your first action.
เป็นไรครับเมื่อกี้ผม save ไปก่อนแล้วแล้วรอหมอลุกนะฮะถ้าหมอลุกเราก็ แต่มันจะมีทหารวิ่งมาใช่ไหม เมื่อกี้ผม save ผมคิดว่าหมอฮิวแล้วไง ก็เลยงงว่าเอ้าแม่งยามาจากไหนอีกหนึ่งวะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับหมอล้มก่อนก็แรกหมอจะล้มก่อน โอเค มา แล้วจะมีคนวิ่งมานะฮะ ใช่ไหม ยกเว้นมันจะมาข้างหลังกูกวนตีนอย่างเงี้ย
Let me see.
มามา มา
Let me see. This is the last one, Tommy.
เออ รักวันสำหรับผมใช่ไหมของคนอื่นอ่ะเอาให้คนอื่นหมดเลยผมไม่เอาละแค่นี้แหละ แค่นี้แหละของจริงละ
Okay, back into action.
หือ สู้ มันยังไงฮะ มีคนต่อมีไม่มีคนต่อใช่ไหม หือ
Hang in there, buddy.
โอเคมี ป้อม ปืนมีสองมีป้อมปืน
Let me see.
มีสอง
Let me see.
โอเค ไอ้ไง
Tom!
ล่วง มึงไม่ต้องมาต่อ เชี่ยบันไซบันไซชิบหายแล้วบันไซ เชี่ยบันไซ เอ้าแม่งตายเหรอ
Ease up! That's it! Think that?
ปืนกลสองอันขอ save เลยครับงานนี้ save พีเลยฮะ ถึงจะดูไม่เป็นมืออาชีพแต่กูก็ไม่อยากตายบ่อย โอเคมา เฮ้ยนั่งไม่ได้ แม่ง bug อีกแล้ว แม่งเจอวิธี bug อีกแล้วครับผม โอเคไม่เป็นไรนั่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกราดยิงแม่งเลย เพื่อนไปเพื่อนไป สั่งการเพื่อนไปรัวเลย เพื่อนไปอย่างเดียวเลยครับ ไม่ไหวแล้วไปเลยเพื่อนไปเลย แต่ว่าเพื่อนเรามียาตลอดเราไม่มียามันไม่มียาให้เราแล้ว สวยสวย โอ้ยเฉียดหัว กล้ายิงเฉียดหัวกูเหรอฮะยิงเฉียดหัวกูเหรอ ฮะฮะไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปไป go let's go let's go ไอคนนี้มันยิงไม่โดนได้ไงฮะ ข้างล่างนี่ ง่ายเข้าอ่ะ
They got an ammo cache in there. You blow it sky high and we'll watch your back.
อะไรให้ผมเข้าไปข้างล่างนี่หรอหรือว่าอ้อมไปข้างหน้าวะมันมีสองอัน ทางเดียวกันหรือเปล่าทางเดียวกันมั้ง เตรียมพร้อมเด้อเตรียมพร้อมเด้อ สู้เหรอมึงสู้เหรอสู้เหรอฮะบังไซกูเหรอเฮ้ย เอ้ย สวยระวัง มี เฮ้ยชิบหายแล้วมาดิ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  ขวามือซ้ายมือ โอเคนู่นข้างในนู่นอีก ยกเว้นมันจะกระโดดจากข้างบนนี่ชิบหาย มาดิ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 กราดยิง มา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 ออกมาออกมาออกมา ออกมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เปิดก่อนเปิดก่อนถอย ไม่มีใครตามมาเลยครับ เซเยี่ยม กระสุนเหลือ3นัด กระสุนเหลือ3นัดกระสุนปืนกลเหลือ3นัด1 2 3โอเคไม่โดนไม่ไกล มันก็ เอ้ยไม่โดนครับ
Come on, Tommy! Move it!
เอ้ย ไม่ตายครับผม เฮ้ยไม่ตายเหรอเนี่ย3 นัดก็ไม่ตาย4 นัดล่วง นี่ไงไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหลบอยู่นี่ ไม่มีกวนแล้วครับไม่มีกวน แล้ว
Hurry up in there, Tommy!
เรียกกูอะไรจังนักหนาเนี่ยฮะกูบุกคนเดียวเนี่ย ยกเว้ย เย้เฮ้ยจะระเบิดไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เชี่ย ระเบิดนี่จบเลยนะเดี๋ยวนะ โอ้โห
Tommy!
โอ้โหเชี่ยเลยแม่งกูทุกเกมแม่งปลาเด้งตลอดอะ ต่ำใช่ไหมออกไป โอ้แม่งระเบิดมัน เฮ้ยระเบิดว่าประหัตเนี่ยถามจริง เออ
Come on, Tommy!
บันไซอีกแล้ว
Move it!
อย่าบันไซสิกูดีไม่เอา ไปเร็วไปเร็วติดติดติดไปเร็วไปเร็ว ไป ไว้ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้กูวิ่งหนีนี่หว่าแม่งส่งกูมาตายชัดๆโอ้โห ไม่เป็นไรครับเราจะได้มันมาอีกที ถึงแม้เราจะตายเพราะว่า ผมรู้ว่านี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วงสุดท้ายของด่านนี้แต่ไม่รู้ว่าจะจบยัง ตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะให้เราลงไปแต่ว่า ตรงไหนวะ โอเคตรงนี้แหละ จะให้เราลงไป จะมีนี่อีก 2-3 ตัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
I see one!
ไปเลยเพื่อนไปเลย
Watch out!
กูนั่งไม่ได้เหมือนเดิมนะกูนั่งไม่ได้ยี่หว่าแม่งลืมไปหลบก่อน
Take cover!
เออเออ
He's a goner!
เออ
Job, kid!
เออ โอ้โหแม่งยกปืนยิงเลยฮะ สุดจากเพื่อนเรา
We got Japs!
เออ แล้วใครไปตายง่ายกันวะงั้นอ่ะ จะไปฝึกวิถีบันไซใส่เขาเหรอ เฮ้ย ผมไม่ตายสักทีวะไอ้นี่เออกระเด็น โอ้เชี่ยเลย
Get it! Can you hear me?
ใครอยู่เฮียมิ กำลังจะกระกวนครับ เฮ้ยเดียงเชิงไหม ไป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 
Went straight through. We'll be fine.
โยโซโทโอทิโย โยชินกระเด็น
Let's go!
เออ
Give me a sec!
กูนั่งไม่ได้ขาเป็นกระคิวบันไซแล้วครับบันไซแล้ว เออเพื่อนก็สอยแล้วบันไซนะ มึงโกงอ่ะ หมั่นไส้หมอว่ะแม่ง เชื่อไม่ลุกเลยครับ เก็บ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  เก็บเก็บโอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองอ้อมไปข้างหน้าดูนะฮะ มันไปได้หรือเปล่า เพราะว่ามันโดดข้ามไปได้ไง แล้วมันไปทางไหนอ๋อ อ๋อมันโดดข้ามได้แต่มันลงไม่ได้มันไม่ให้เราลง แต่ก่อนเรากลับเราต้อง free landing นะฮะ ฟรีลังลั่งยั่งยืนนะฮะบันไซครับผม บันไซใช่ไหมบันไซใช่ไหมมาดิมาดิ รอบนี้ดิรอบนี้ขอปาระเบิดไง ขอปาระเบิดเลยบ้าง กูเอาหุงให้แลกกันมึงเอาระเบิดให้กูกูเอางี้ให้มึงอ่ะ เออ ไม่ตาย เว้ย
Hurry up in there, Tommy!
ตายไหม แม่งโคตรกระจอกอ่ะกูให้จ่อหน้ามึงเลยอ่ะ เอ้า ไม่ตายว่ะ เออลอยไปเลยครับผม เร็วๆฮัมมี่ ชิบหายแล้วเออเอาไป เออลอย ไหนวะนะถือปืนก่อนถือปืนก่อนกูจำไม่ได้ ตรงนี้ตรงเนี้ย
Hurry up, Tommy!
เออ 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 เออเออ ไปไปกูให้อีกเออ เออล้ม ล้มมาดิมาดิมาดิชิบหายกระสุนหมด
Get out of there! Let's go!
เอ้ยเอ้ยอย่าสู้เหรอสู้เหรอฮะ ซ้ายมือ โอเคตรงนี้แหละเออเออ จะมีบันไซโตจะมีบันไซโตบันไซโตใช่ไหมเดี๋ยวเตรียมพร้อมไหม เตรียมพร้อมไหมตรงนี้นะ วิธีวิ่งเร็วสุดครับ กูถือกล้องวิ่งแม่งเลยครับ ไปไปไป อุ้ยช่วยกูด้วย
Take cover!
เออ โหแม่งตามมาอีกแล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวขอยัง โอ้โหสวยเลย
Great job, Tommy. Let's make sure there ain't any survivors and then get the hell out of here.
ใครสั่งกูว่ากูยิง แม่ง แม่งเอากูไปไกลชัก เอายังไงต่อครับ เอาโอเค
You did a heck of a job, Tommy. Willie.
You too, Frank.
Yeah, same to you, fellas. Hey, Jimmy, you all right?
Yeah, just another day in paradise.
Let's head back to Henderson. They'll be glad to know this rock now belongs to the Marines.
Hey, you know, it could be worse, Doc. You could be in the army, have to clean up all this mess.
ถ้าไม่มีจิมมี่อย่างงี้แตกเยอะฮะหมอแม่งยิ่งกว่าทหารอีก โอเค เดี๋ยวต่ออีกสักหน่อยครับ เหมือนเราจะอยู่ห่างครับ อยู่ห่างของอเมริกา
Once we secured Guadalcanal, the brass saw fit to give us a little R&R with the Flyboys. They're good guys. I'd tag along on recon trips and even got me a little stick time over the Big Blue.
Man, I am gonna miss this place.
But vacation's over. We're supposed to rendezvous with the Allied fleet and join the 2nd Marines for an assault on some place called Tarawa. Hey, Willie, you've done your share for Old Glory. If you could have anything from Uncle Sam, what'd it be?
I'd want to take your sister out for a ride in one of these babies. <laughs> You hear that one, Tommy?
Gotta get our heads back in the game now. We keep finding ourselves talking more and more about home. What about you, Frank?
Me? A shower. A long, hot shower.
Now that I can appreciate.
With your sister. <laughs> Oh, you better hope I don't catch you, Sullivan. <laughs>
Hell, at least we're going in style. Nothing beats a ride in a Dauntless.
มึงจะไป What the hell อุ้ย เครื่องบินเลยเหรอ
Ah, you're kidding me.
What's wrong?
เพื่อไม่ให้มันขาดก่อนนะ เครื่องบินเราไว้พักง่ายดีกว่าผมนะ เดี๋ยวไอ้สผมนี้ขอจงไปยังที่ผมก็จะชมผมไปผมไปครับไปแล้วครับ เครื่องบินเฉยเลย